แท้จริงแล้วโลกคือคุกของมนุษย์ต่างดาว มีทฤษฎีบางทฤษฎีได้บอกไว้ว่า ที่แท้มนุษย์มาจากดาวดวงอื่น โลกนี้เป็นแค่คุกเท่านั้น วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำเสนอทฤษฎีที่ว่า แท้จริงแล้วโลกคือคุกของมนุษย์ต่างดาว ทฤษฎีนี้พอจะมีเหตุมีผลหรือไม่ เชิญรับฟัง ถึงแม้วิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ว่า โฮมานิส สายพันธุ์บรรพบุรุษของมนุษย์รุ่นแรกๆ จะอยู่บนโลกนี้เป็นเวลานาน แต่กลับมีบางทฤษฎีที่บอกว่า เผ่าพันธุ์โฮโมเซเปียนเซเปียน หรือโคมันยอง หรือมนุษย์ยุคใหม่ ที่เป็นบรรพบุรุษของเราจริงๆแล้ว มาจากดาวดวงอื่น ในฐานะนักโทษเมื่อประมาณ 50,000 ปีที่ผ่านมา เช่นเดียวกับมนุษย์ในยุคปัจจุบัน บรรพบุรุษของเราเป็นสายพันธุ์ที่ก้าวร้าว เห็นแก่ตัว มีตัณหา พยาบาท ขี้โกหก และมีการก่ออาชญากรรมมากมาย ดังนั้นเหล่าบรรดานักโทษที่ถูกมองว่ามีปัญหาต่ออารยธรรมดวงดาวต้นกำเนิด จึงถูกพาตัวออกมายังจักรวาลอื่นอันไกลโพ้น และถูกลบความทรงจำไม่ให้จำเรื่องราวในอดีตที่บ้านเกิดได้ โลกจึงเป็นดาวเคราะห์ที่ถูกเลือกให้เป็นเหมือนคุก เพราะอยู่ห่างไกลและมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต แต่ละชาติพันธุ์ของมนุษย์ถูกส่งไปยังแต่ละทวีปที่มีสภาพแวดล้อมและภูมิอากาศใกล้เคียงกับดาวดวงเดิมที่เคยอยู่ในอดีต ถึงแม้แต่ละชาติพันธุ์จะแตกต่างกันทั้งรูปร่าง สีผิว และภาษา แต่ทั้งหมดคือโครมันยอง บรรพบุรุษของมนุษย์ไม่เพียงแต่จะอยู่รอดได้เท่านั้น แต่พวกเขายังเติบโตขึ้นและครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างในทุกเส้นทางที่ไปถึง วัฏจักรของห่วงโซ่อาหารตลอด 200,000 ปีที่อยู่ดีมาตลอด กลับจบสิ้นลงภายในไม่กี่พันปี สิ่งมีชีวิตทั่วโลกหลายชนิดสูญพันธุ์ลงไป บรรดานักโทษที่ถูกส่งมา ถูกคาดหวังว่าจะสร้างสัมพันธ์และมีการผสมข้ามสายพันธุ์กับโฮมาเนียดหรือแอป สายพันธุ์วานรที่อาศัยอยู่บนโลกนี้อยู่ก่อนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าความเชื่อนี้จะผิดพลาด ในช่วงแรกเหล่านักโทษดูเหมือนจะดำเนินไปตามแผนที่วางไว้ แต่ภายในพันปีกลับเกิดมหาอุทกภัยที่ทำให้เกิดความสูญเสียมากมาย เหล่านักโทษที่เหลืออยู่ในยุคแรก ถูกช่วยเหลือโดยบรรพบุรุษของพวกเราที่มาช่วยสร้างอารยธรรมต่างๆให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ สถาปัตยกรรม การเลี้ยงสัตว์ การเกษตร คณิตศาสตร์ขั้นสูง กฎหมาย ศาสนา และการปกครอง จนสุดท้ายก็วิวัฒนาการกลายมาเป็นมนุษย์ในยุคปัจจุบัน แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าทฤษฎีนี้มีความน่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์